ปลาเหลิมฝากที่ปลาสลิดนี่นะ
ฮะ
ปลาเหลิม
เดี๋ยวพี่นงเอาเหรอ
นะ
เดี๋ยวพี่นงมาเอาเหรอ
เออปลาซิวด้วย ใช่ปลาปลาซิวด้วย
โอ้มัน มันยกลอง <laughs> ได้น้ำมันกี่ปีป่ะ ขายยัง
อย่าง แปดเก้าปี๊บ
โอ้ดูไส้มันนะ
ขายไปน้องขายไปที่เท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ขายล่าสุดเท่าไหร่สองหก
จำไม่ได้อีกแหละ ต้องถามหนึ่ง
อ่างทอง
มันขายผมไม่รู้เลยตอนเนี้ย
อ่างทองมันสองหก สี่ร้อยหกสิบ
ไส้มันน่าไปตกปลานะวงมันเริ่มเลย
ตัวนี้ไส้ไม่สวย
ไส้ดำ
ไส้เยอะ ดีตัวนั้นหั่นเลยไส้น้อยไส้ชัวร์ ไส้เยอะก็ขาดทุนเยอะ
หนักหนัก <laughs> ไส้เยอะหนักกิโล
เออซื้อหลายขาดทุนเยอะ
ไส้เยอะหนักกิโลนะเออไส้เยอะหนักกิโล
แล้วนี้โลแพงขึ้น
ไหนจะหัวอีกหัวก็ล่อไปกิโลแล้วสามโลได้ไหม
อย่างนี้โลตั้งเจ็ดสิบบาท หัว สามโลกว่า
นั่นนะ
สามโลกว่า
อันนี้มันผังพืชมัน
ก่อนหั่นขายโลร้อยยังพอเหลือ ที่ขายพอมันขึ้นมาหั่นไม่ได้ ต้องขายร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบยังไม่ค่อยเหลืออะไร
ร้านนั้นขายตั้งร้อยห้าสิบบึ้ง
อืม
เขาขายปลาบึกอะ
อืม
ร้อยห้าสิบตัวเล็กกว่านี้อีกนะ
ยิ่งเล็กยิ่งขาดหนัก
หนักหัว
อืมร้องมาหมดแล้ว
เขาขายตัวเล็กกว่านี้อีกแต่เขาขายโลละโลละร้อยห้าสิบ
ใช่
หั่นเป็นแว่นเลยเนี่ย
อืมเจิดไม่หายระดับนั้นหายเยอะ
เดี๋ยว
ขี้มันมันมันเนอะ
ใช่
ขี้บนข้างที่ผ่านจะเป็นกิโลนะ ขายของนี่กำไรหายากที่ผ่าน ปลาก็ไม่ลง
โอ้โหปลาก็แพง
ยังโน้ตยังดียังดีได้
โอ้
ให้เราขายเป็นกิโลดีดไม่ได้
ดีดได้ลูกค้าก็ไม่ซื้อนะบึ้งแม่งแพงเขาก็ไม่กินเรา
อืม เนี่ย เราขายเป็นกิโลก็ขายก็ยืนพื้นอยู่กันนะดีดก็ไม่ออก
คนกินมันเลือกกินได้นะใช่ไหม
ใช่ใช่ นอกจากไม่มีตัวเลือกกันถึงจะเอา
เขาไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ มันแพงจัดเขาไปซื้อผักซื้ออะไรกิน ซื้อแกงถุงกินก็อิ่มแล้ว ถ้าเขาไม่อยากกินจริงๆอ่ะ เราจะบังคับให้ลูกค้าซื้อได้ไงใช่ปะล่ะ คนอยากกินเขาพอใจเขาก็ซื้อ ราคาเขาไม่เกี่ยงนะคนจะกินนะนะ
ถ้าตะหุย
เขาไม่สนใจ
ถ้าตะหุยมันเพิ่มขึ้นเนี่ย กำไรเรามันหดลง ที่ผายเนาะ
อืมใช่
เบื่อเลย
เหนื่อยกว่าเดิมแต่กำไรน้อยกว่าเดิม <laughs> เหี้ย
น้อยกว่าเดิม เหนื่อยมากกว่า
หัวจะปวด
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ก็อะไร เมื่อปีใหม่อะ ขายไม่เห็นเงินเลยที่ป้ายขายเยอะนะแต่นะ ค่าตะหุ้ยไปกินหมดก็ปลา
ปีปีใหม่ปีนี้ขายไม่ดีด้วยนะ
เออไม่ใช่ว่าจะขายดีนะขายมันพอได้
เงียบ เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ได้เลย
แต่ แต่ไอเนี่ย ต้นทุนมันสูงไง ต้นทุนสูงกำไรเราน้อยไง
อืม
ก็ลงทุนหมื่นหนึ่งได้พันหนึ่งนะโน้ตลองคิดดูดิ
ใช่
มันไม่เหมือนสมัยก่อนลงก่อนลงทุนหมื่นยังได้สองสามพันใช่ไหม
ของแม่งแพง
อืมที่ผายลงทุนหมื่นได้พันหนึ่งที่ผายครับตะหุ้ยไปไหนหมดอ่ะ
เรียบร้อย
เออ มันดีดแล้วโอ้
อีช้อยเอาไปแดกหมด
ดีดแล้วที่ผายขาตะหุ้ยไปกินหมดเลย บอก
<laughs> อันนี้เรามานั่งระบายทุกข์กันนะครับ <laughs> ขายของไม่ค่อยได้กำไรครับเรามานั่งระบายทุกข์กันนิดนึง
ทุกอย่าง
ชีวิตพ่อค้าครับ
ขายน้อยไม่เหลือเลย
ชีวิตพ่อค้าก็อย่างเงี้ย ทำให้ลูกค้ากินลูกค้าก็เข้าใจกันหน่อยนะครับ <laughs> ลูกค้าสบายนะทำไม่ต้องทำนะครับ ก็ เห็นใจพ่อค้ากันบ้างนะ บางทีก็
ยีติ๊ก
ของมันแพงเนาะ ของมันแพงเราก็ต้องขายแพง
ยีติ๊กบ่นอุบเลย
ที่ก็เงียบขายของก็ไม่ดี
โอ้โห ไม่ดี ขายแล้วของก็แพง ของแพงขายไม่ดีเหลือเต็มไปหมด
ตักก็ไม่ออกนะ
โอ้ ไอเราก็พอแย่ไปด้วย เราติดเงินเราทีมซื้อของเอาเงินไม่ไม่มีเงินจะซื้อของให้เลย เราก็พอเราไม่ไป เราลองคิดดูสิอ่ะ
ใช่
โอ้ย ที่ผาย
ซื้ออะไรนะ
ก็ยังบอก
ซื้อสดแล้วไปซื้อร้านนู่น มาเซ็นแล้วมาเซ็นร้านนี่
เออแหละโอ้โห
<laughs> ซื้อสดแล้วไปซื้อร้านพูน พอเซ็นแล้วมาเซ็นร้านนี่
ขายของขายยาก ดีว่าเออ หนึ่งมันโอนมา เอออย่างสมัยก่อนโอ้โหที่ปะหาทุนไม่ไหวอะสิโอ้โห
โอนโอนงั้นโดนหนักเลย งั้นโดนหนักเลย
ทุนเลยหมุนไม่ทันเลย
นี่เนื้อ
นี่ผาย
เนื้อปลาบึกนะ เดี๋ยวเอาไปแกงนะฮะ
อันนั้นเราทุนหมุนไม่ทันเลย เอออย่างทีเออช่วงปีใหม่นะฝันแล้วได้แล้ว หมุนขึ้นมาก็
ไหนโอนค่อยชั่วหน่อยบางทีก็นู่นน่ะสายๆค่อยโอน
อืม นี่ซื้อแม่งบินชนบิน บางที
โอ้ ผมโดนวันละหมื่นวันละหมื่น
ไม่มี ไม่มี เออไม่มีให้ตบติดไปก่อนเด้อเอาไปแค่นี้ก่อนก็เล่นก็มันอย่างเงี้ยไม่ไหวเราก็หมุนไม่ทัน นี่ผาย
อันนี้ไม่กล้าติดเขาหรอกไม่ ทำปลาเสร็จก็โอนให้เขาแล้ว
อืม นี่ติดแม่ง ที เนี่ย
ถ้าวันไหนขึ้นสิบถุงกว่าก็เป็นหมื่นแล้ว
อืม
ค่าปลา สบายใจไป
นี่ที่บินมาสองวัน หลายรอบเป็นหมื่นกว่าหมื่นกว่าไปซื้อของ ซื้อนู่นซื้อนี่กันเราซื้อ ร้านอาหารมั่งจิติ๊กมั่ง
ใช่ หลายอย่างมันก็หนักนะเน้อะ
โอ เออพอนั่นปุ๊บ ขายหมดแล้วเหลือทีเหลือทีเจ็ดพันสี่พันห้าพันตุ้มเอาไปก่อนนะ <laughs> อีผายเราก็พอเรา แล้วร้านอาหารก็เหมือนกันทีเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปส่งแล้วติดติดอีกโอ้ยอีผายเลย
ติดแล้วอีก
ที่สามวัน สามใบสี่ใบโอนทีโอ้ เราก็หมุนไม่ทัน
พูดก็ไม่ได้อีกนะ
พูดก็ไม่ได้อีก พูดไปหาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อีกโอ้
ไม่เห็นใจเราบ้างเลย
อืม
กูก็ไม่มี
เขาก็พอเขาเลยอ่ะ
เออ
เขาก็บางวันก็ขายไม่ดีโอ้ พอกันหมดเลยตอนนี้รีบขายไม่ว่าร้านอะไรเลย ยิปติ๊กบางทีไปหกพันจ่ายมาสี่พันโอ้โหเราก็ รีบขายหมุนเลยเนี่ย
หมุนไม่ทัน
อืม
เดี๋ยววันนั้นผมสับอย่างเงี้ย ตะเลย
จะ เลื่อนกระเด็น
เรียบร้อยเลย แฟะเลยอ่ะ มีดเมิดบินหมด
นี่ไฟ ใช้เป็นเล่มๆเลยใช้มั่วไม่ได้เลยที่ผายบินควันอย่างอื่น
ผ่าหัวก็ผ่าหัวอย่างเงี้ยเลย
ควันอย่างอื่นไม่ได้เฉพาะหั่นปลาบึกก็หั่น
อ๋อ
เล่มหนึ่ง เฉพาะไอ้ ไอ้หั่นปลาดุกก็เล่มหนึ่งหั่นปลาดุกเล่ม ต้องเอาแบบนั้นโอ้โหไม่นั้นหมด ผลอยู่นั่นน่ะรับไปเถอะ
เลือดมันเยอะมากเลยหัวเนี่ย เรียบร้อย ไอ้หนูมาเก็บเขียงแล้ว
หายไม่เสร็จกบ โอ้ย
อืม อันนี้คือ อะไรนะ ไส้มัน พวกคีบไส้มัน